รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ยินดีต้อนรับบ้านไก่วรายุฑมิลินทจินดาหรือวลาวิว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่รายการตีท้ายครัวรายการไม่เข้าตามตรอกไม่ออกตามประตู
ค่ะ
พิธีกรอีกคนหนึ่งไปไหนไม่ต้องเดาว่าจะมาหรือไม่มาไปตามที่รถเลยดีกว่าจะลงมาทำรายการไหมน่ะ สรุปจะทำไหมโอ้เธอไปจัดการหน่อย
สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีครับ
บ้านนางนี่ยิ่งใหญ่มากเลยอ่ะ
พี่หนุ่มเคยมายัง
เขามี
อลังการมากนะไม่แต่อาร์ตจะบอกว่าเคยมาแล้วหลังเนี้ยข้างนอกเห็นว่ายิ่งใหญ่อย่างนี้นะข้างในอลังการกว่านี้อีก
ช่วงลัดเลาะรอบบ้าน สนับสนุนโดย New MG HS PHEV
ในฐานะที่ผมเคยมาผมจะเป็นไกด์พาคุณเที่ยว เป็นไง
โอ้โหอลังการอันนี้โอ้
เขาใช้ถ่ายละคร
เรื่องอะไรอ่ะเรื่องอันนี้
ที่เต็มๆเลยคือดั่งดวงหฤทัย
อ๋อ เป็นฉากอะไรอ่ะคุณรู้ไหม
อันนี้น่าจะเป็นเหมือนท้องพระโรง
ใช่
นี่คุณเป็นผัวเขาแล้วคุณรู้ขนาดนี้
ผมเป็นน้อง
เป็นเมียเอาเป็นเมียเขาลืมไป
อะไรอะไรจ๊ะฮะมาเอะอะไรโวยวายบ้านฉันยะหล่อนฮะ อะไร สวัสดีค่ะ
ไม่เปลี่ยน
สวัสดีสวัสดีค่ะ
ไม่เปลี่ยนนะไม่เปลี่ยนเลย
กี่ปีก็คือทุกอย่างสตาร์ฟเอาไว้
พี่ไก่
จริงเหรอ
พี่เป็นคนที่สตาร์ฟเอาไว้
ใช่
นี่วันนี้
ปีนี้ก็จะร้อย
เป็นสายใหม่มากเลย
นี่สายใหม่เป็นนี้เป็นหวานหวาน
หวานหวานเห็นไหมล่ะพี่ไก่ทำมาเพื่อถ่ายละครอย่างเดียวเหรอฮะ
ไม่รู้เหมือนกันทำเป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้บางทีก็เฮ้ถามตัวเองว่าทำทำไม แล้วก็ถามตัวเองว่าทำทำไม ก็ไม่รู้ก็อยากทำ
ให้เช่าไหมก่อน
ก็ขอดูว่าใครมาเช่า
ใครจะเช่าก็เยอะใส่เขาอีกคือสมมติจะแต่งงานงานแต่งงานจะขอเช่าเงี้ยได้ไหม
ก็เหรอ
เห็นไหมล่ะ
ได้ค่ะก็จะเปิดให้เช่า
อยากเล่าความอลังการของ chandelier ว่าใหญ่ที่สุดเคลมว่าใหญ่ที่สุด
มีคนเขาบอกว่า
ใหญ่สุดจริง
ก็คนที่เขาเป็นไกด์นะคะไกด์ไทยเขาบอกว่า มีคนเขาเคลมของพี่ไก่ใหญ่ที่สุดเขาจะมาขอดู600 กิโล
600 กิโล
ถ้าหล่นลงมาเราอยู่ไกลๆกัน
ค่ะ
แล้วอันที่เป็นภาพเขียนข้างบนนี่คือเป็น paint มือเหรอฮะ
paint มือทั้งหมดเลยผนังทั้งหมดภาพเขียนทั้งหมดตรงนี้เป็น paint มือเป็นช่างจากอิตาลี มาอยู่ที่นี่7 เดือน คนที่เขาเขียนหนังเรื่อง Pirates of Caribbean
โอ้โห
ช่างคนนั้น
แล้วพี่ก็ต้องดูงาน
ดูแลเขา
เขาอยู่กินแล้วจ้างด้วย
จ้างเขา
7 เดือน
พี่ไก่
บ้าหรือเปล่าก็ไม่รู้
พี่ไอ้นี่มันมายังไงตอนแบกมา
เขาเอามาโครงมาแล้วก็มาประกอบที่นี่ค่อยๆใส่ทีละเม็ดร้อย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 ค่ะ
ใช้ประกอบนานไหมพี่กว่าจะเสร็จอย่างนี้
5 วัน
5 วันตรงนี้คือสนองนี้ตัวพี่เองเหรอ คุณเป็นคนปลุกปั้นให้เขาเป็นพิธีกร
ใช่
โอ้ยตอนนี้เขาดังมากแล้วพี่หนุ่ม
ไม่หรอกครับพี่ไก่เป็นคนแรกเลย
ดังจะตาย
พี่ไก่
เนอะ
เป็นคนแรกเลย
เห็นเขาบอกว่าดาวล้านดวงสมัยก่อนกว่าเขาจะเซตฉากที่วรายุฑนี่ก็ไม่ธรรมดา
โอ้โห ตอนนั้นเป็นรายการที่แบบอลังการที่สุดแล้วในประเทศไทยอ่ะ
พี่ไก่ถามจริงอลังการขนาดเนี้ยบอกได้ไหมว่างบเท่าไหร่
ไม่รู้ จริงๆไม่โกหก
เป็นร้อยหลายร้อย
คือเวลาจ่ายไปก็จ่ายคือถ้าเผื่อเรามานั่งคิดตังค์นู่นนี่นั่นเดี๋ยวเสียดายแล้วไม่อยากทำ
วันนี้พี่ไก่ให้เรามาเยี่ยมชมคฤหาสน์ทั้งทีมีของขวัญมามอบให้
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์อะไรเอ่ย
ให้คุณพี่เปิดค่ะ
เหรอ
นี่ไง
ครับ
เปิดยังไงคะ อย่างนี้เหรอ
ครับ
ว้ายว้าย
นี่เลยครับ Air Carrier X Inverter Air ที่ดีที่สุดของ Carrier เครื่องนี้มันเด็ดตรงไหนรู้ไหมพี่ ช่วยฟอกฝุ่น PM 2.5 ด้วยฮะ
ที่สำคัญนะครับเขามีระบบล้างตัวเองด้วยสะดวกสบายมากๆมอบให้พี่ไก่ไปเลยครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะพี่จะติดห้องแต่งตัวนักแสดงเวลานักแสดงมาจะได้สดชื่น
ใช่
เดี๋ยวจะบอกว่ารายการในวันนี้เราจะอยู่กับที่เนี่ยนานๆไม่ได้
ใช่
เราต้องรีบไปเพราะว่าที่เขามีเยอะมาก
ขอขึ้นไปข้างบน
ไปเลยค่ะ
เนี่ยจังหวะนั้นโชคดีมากเลยรู้ไหมมดดำคือได้กระจก2 บานมาจากฝรั่งเศสแล้วเหมือนกันพอดีเลยอ่ะ
อ๋อเหรอเหมือนกันเลยเหรอพี่
อันเนี้ยซ้ายขวา
มาต่างที่กันเหรอพี่
เนี่ยมันเหมือนกันพอดีเลย2 อัน อันนี้จะเป็นห้องสำหรับไว้อาจจะไปถ่ายละครไว้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้เขาทำ
หรือจะจัดงานเลี้ยงอะไรอย่างงี้ก็ได้
โอ้โห
เลิศอ่ะ
พี่ไก่
ค่ะ
พี่แบบมาเช่าของพี่ที่เดียวนี่มันถ่ายละครได้ทั้งเรื่องนะเนี่ย
จริงพี่อันนี้แบบ
ก็เป็นห้อง
สุดเนาะ
พี่ไก่คือพี่ไก่หนูเข้าใจเลยละ
พี่ไก่
คือสายเลือดแบบว่าผู้จัดอะ คำว่าผู้จัดมันอยู่ในเลือด
ก็เขาเป็นผู้จัดตัวจริงอะพูดถึงผู้จัดละครต้องนึกถึงเขา
มันอยู่ในแบบว่า
เราเอาไว้ทำละครไว้จัดละครไงคุณ
จะมีสักกี่คนผู้จัดจริงๆที่กล้าใช้ของ antique อะไรมาใช้
บ้า
เธอต้องไปมันมีอีกหลาย
ไม่พี่ไก่นี่ถือว่าเป็นผู้จัดคนแรกๆที่ไปถ่ายเมืองนอกป่ะ
ใช่
เป็นคนแรกแล้วก็เป็นผู้จัดคนแรกๆที่กล้าใช้แบรนด์เนมในการถ่ายละครใช่ป่ะ
ใช่นี่เป็นห้องนอนตั้งชื่อว่าห้องจินตลาเพราะว่าเป็นห้องนอนในเรื่องละครจินตลา
ห้องจินตลา
และนี่ห้องน้ำอยู่ข้างในห้องนอน
ห้องน้ำก็ทำไปไว้ถ่ายละครได้
ได้เลยคุณเข้าไปดูเลยสวยงาม
โอ้โหตา
แล้วใช้ได้จริงๆหรือเปล่าพี่
ใช้ได้หมดค่ะ
พี่หนุ่มเข้ามาดูห้องน้ำเขาเตรียมไว้ถ่ายละครอย่างเงี้ย
โอ้ยอยากจะ เป็นที่ระลึก
พี่ไก่ไอ้ห้องน้ำสีเขียวของพี่
อยู่เดี๋ยวอยู่ห้องน้ำในตัวเองก็มีอยู่แล้วนะ แต่จินตลาเนี่ยส่งรูปมาว่าสวย พอสวยปุ๊บ ทำเลยเดี๋ยวจะพาไปดู
โอเค
พาไปดู
เขาเรียกว่าห้องน้ำจินตลา
ห้องน้ำจินตลา
อันนี้ห้องนอนจินตลาโอ้ยตายละ
อันนี้ห้องนอนพี่ค่ะ
โอ้ตายนี่ห้องพี่ขาว
ขึ้นเรือนะผมสวยใช่ไหม
นี่ที่คุณจินตลาบอกว่าส่งรูปมาให้ดูดิฉันก็
สวยดี
ทำเป็นห้องน้ำ
ไอ้นี่แม่น้ำอะไรวะเนี่ย
น้ำเจ้าพระยา
ใช่เห็นไหม
พี่ไก่ก็อาบน้ำตรงนี้เลย
แล้วชาวบ้านเขาจะเห็นไหมฝั่ง
ไม่อยากให้เห็นเหมือนกันนะไม่มีใครรู้
อ๋อนี่
แล้วฝั่งตรงข้ามเขารู้ไหมว่านี่คือบ้านพี่ไก่
รู้เขาตอนที่เขารู้กันหมดแล้ว
เคยมีทีหนึ่งมาบ้านพี่ไก่แล้วคนเขาก็นั่งเรือมาแล้วเขาก็มาแวะจอดดูโบกมือสวัสดีคุณไก่เขาก็ไป
ทำไมต้องมีโอ่ง
โอ่งคือเป็นคนชอบอาบน้ำเป็นคนชอบอาบน้ำด้วยโอ่ง
เหมือนกันเลยอ่ะ
ชอบตักอาบ
ชอบตักอาบ มันลาดหัวแล้วมันเย็นชื่นใจ
เย็นไง
เนี่ยมันเย็น
แต่ขัดใจขันพี่อ่ะ
ขันพลาสติกเนี่ยเนาะแต่ก่อนเป็นขันอลูมิเนียม
แต่มันจม
หายไปไหนก็ไม่รู้ตอนเขามาทำบ้านนะขันฉันหายก็เลยขันพลาสติกมาก่อนเนาะ
ครั้งที่แล้วเราไปบ้านพี่เนี่ยหลายปีมากแล้วมาถึงที่เนี่ยเป็นประเพณีของรายการเหมือนกันเราก็เตรียมของฝากมาให้พี่ไก่อีกแล้ว
มาถึงห้องนอนพี่ไก่ทั้งทีนะครับเราต้องขอมอบชุดเครื่องนอนดีๆเอาไว้ให้พี่ไก่นะครับชุดเครื่องนอนโตโต้ครับทำงานหนักๆนอนพักผ่อนให้สบายๆครับ
โอ้โหขอบคุณที่สุดเลยค่ะคุณมีที่นอนดีๆเครื่องนอนดีๆแล้วแต่ยังหาคนนอนดีๆไม่ได้
นั่นไงลูกใครนะลูกใครนั่นไง
คุณสนยุค
ก็นี่ไงคนนี้ไง
เคลียร์หน่อยซิคนนี้
หนึ่งในลูกรักเหมือนกัน
ลูกรัก
ลูกรักหลายคน
ตามึงอะสอดสายจริงๆนะ
เห็นไงมันนั่งปุ๊บเห็นพอดีเลย
มีดาราชายกี่คนที่พี่รัก
รักเยอะไปหมดเลยอ่ะ
พี่นกจัดชัยหนึ่งแล้ว
อันนั้นที่หนึ่งค่ะนั่นอันดับหนึ่งของหัวใจค่ะ
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ใครอีก
คนนี้ก็รักคนนี้รักกันมาตั้งนานคนนี้รักกันมาตั้งนานแล้ว
มีใครอีกพี่มีใครอีก
คนนี้ก็รักอยู่นะคุณเราทำงานมากี่สิบปี
พี่ไก่เป็นคนเอาผมมาทำพิธีกรคนแรก
คนแรก
ดาวล้านดวงตอนนั้น
แล้วเขาก็เก่งเลยตอนนี้เขา
โอ้ไม่ตอนนั้นผมไปยืนอยู่พี่ไก่เหมือนสักกระเบือเลยผมอะ
ไม่ค่อยปวดหัวแต่ไม่พูด
อ๋อเหรอ
มันพูด
คือพูดไม่เป็น
ยาวๆเลยพูดไม่พูดเอาสั้นๆ
จริงเหรอ
ทำไม่ค่อยเป็นทำไม่เป็น จริงๆตั้งแต่นั้นก็ทำมาตลอดเลย
เห็นไหม
อย่างสนยุคเนี่ยบางคนบอกว่าพี่ไก่เนี่ยหลงรักมาก
รู้จักตั้งแต่คุณพ่อเขาแล้วรู้จักเขาตั้งแต่ตอนเขาเตรียมอุดมเขาบอกว่าให้เขาจบจุฬาก่อนแล้วนี่มาเจอกัน
รอคอยรักนี้ที่รอคอย
รักที่รอคอย
แล้วมีใครอีกไหมที่มีใครอีกไหมที่รอคอย
ใครอะพี่อาร์ต
มี
ใคร
จัดมา
สวัสดีครับไก่ครับ
ตู้รถไฟ
สวัสดีครับ
อุ้ย
ตกใจ
ตกใจ
เนสกาแฟ Blend and Brew
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทปกดเลยครับ